สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์ หลังจากวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ หลายๆคนอาจจะประทับใจครับกับฟอร์มการชกของครูรงค์ เดชดำรง สอำนวยศิริโชคครับ ที่โชว์ฟอร์มดับมวยจีนแบบเด็ดขาด ทั้งๆที่เจ้าตัวนะครับอายุก็มากกว่าแล้วก็รูปร่างก็เสียเปรียบเยอะด้วยครับ เรียกว่าเป็นไฟท์ที่ประทับใจคนดูหลายๆคนเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าครูรงค์เองเนี่ยไม่ธรรมดาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว และในเทปนี้ครับจะพาไปชมไฟท์การชกเมื่อครั้งยังหนุ่มๆของครูรงค์ครับสมัยอยู่ที่ญี่ปุ่น โดยไฟท์นี้ครับจะเจอกับฮิโรกิ มาเอดะ มาติดตามรับชมกันครับว่าไฟท์นี้จะเร้าใจเหมือนไฟท์ล่าสุดหรือเปล่านะครับ และเช่นเคยครับเพื่ออรรถรสก่อนชมมวยคู่นี้ครับเราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันเลยนะครับ เริ่มกันที่นักชกชาวญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ นั่นก็คือจอมบั่นคอฮิโรกิ มาเอดะ นักชกเจ้าถิ่นนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ ตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ เป็นนักชกรูปร่างดีครับ สูงยาว มีลูกเตะก้านคอเป็นทีเด็ดครับ เคยเจอกับนักมวยมีชื่อของญี่ปุ่นมาอย่างคุนิทากะ หรือโนบุชิกะเทราโดะมาแล้วนะครับ มีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศญี่ปุ่นครับ แชมป์สหพันธ์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นใหม่ เอ็น เจ เค เอฟ ในรุ่นแบนตัมเวท แล้วก็รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ เคยชิงแชมป์อินเตอร์เนชั่นแนล สมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติครับ ไอ เอส เค เอ กติกามวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ แต่ก็ไม่สมหวังครับ แพ้คะแนนให้กับโอลิเวอร์โรเบโต นักชกชาวอิตาลีไปครับ ก็ประวัติอาจจะมีน้อยครับ เพราะว่าชื่อชั้นอาจจะธรรมดาหน่อยนะครับ และนี่ก็คือประวัติย่อๆของนักชกชาวญี่ปุ่นครับ ต่อด้วยประวัติย่อๆของนักชกชาวไทยครับ นั่นก็คือครูรงค์ครับ เดชดำรง สอำนวยศิริโชคครับ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ที่อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับ ปะทะกับมวยมีชื่อมาอย่างยอดแสนไกลเพชรยินดี วิสันเล็กสอทศพลครับ ฉัตรชัยน้อย สิทธิ์เบญจมะครับ เดี่ยวฮิรันรัตน์ เลิศชัยเกียรติบดินทร์นะครับ สุวิทย์เล็ก สิทธิ์อุอุบล เทวราช เสือไทย เกียรติชาญสิงห์ ฤทธิเดช ใหม่เมืองคอน เด่นเชียงขวัญ แหลมทองการแพทย์ จอมยุทธพิทักษ์กูชายแดน รุ่งอนันต์ สิทธิ์หนุ่มน้อย หยกมรกตสิทธิ์อ หงทองเล็กสนชัยยิมนะครับ ดาวประสุขสิทธิ์ป๋าฟาแสนสุขปอแก้วเสน นำขบวนเล็กน้องกี่เผายุทธครับ มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ลุมพินีถึง สาม พิกัดรุ่นครับ คือในรุ่นมินิฟลายเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ รุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ และก็รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ หลังจากเลิกชกมวยในเมืองไทยครับ เดชดำรงก็เดินทางไปเป็นครูมวย และก็ขึ้นชกที่ญี่ปุ่นด้วย และในไฟท์ที่ชกกับไมดะก็เป็นไทม์ไลน์ในช่วงเวลาที่ครูรงค์อยู่ที่ญี่ปุ่นนี่เองครับ หลังจากนั้นก็ย้ายมาเป็นครูมวยที่ อี โว ประเทศสิงคโปร์ครับ ก่อนจะหันเหครับมาชกในแบบกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ครับ และก็ประสบความสำเร็จครับ เป็นแชมป์วันในรุ่น สตรอเวท ถือว่าเป็นแชมป์ในรุ่นนี้คนแรกนะครับของวันแชมเปี้ยนชิพครับ ในไฟต์ล่าสุดครับ เจ้าตัวก็ถล่มเอามวยหนุ่มจากเมืองจีนครับ บันหมาตัวจีครับ แพ้น็อกไปแบบย่อยยับในยกที่สองครับ ก่อนรับชมมวยคู่นี้นะครับ ทางทีมงานดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ ทางช่องของเราครับจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์ รวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนๆ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ จะได้รับชมกันอย่างทันท่วงที เวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ กาแฟสอมวยไทย รสเข้มเตะปาก แอดไลน์ไทเกอร์ตองสาม และเมื่อพร้อมแล้วครับ ก็สามารถรับชมมวยกันได้เลยครับ รายการนี้ครับศึก New Japan Kickboxing Federation นะครับ Start of New Legend ครั้งที่ เก้า นะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสี่ ครับ ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ เดชดำรง สอำนวยศิริโชคครับ เจอกับแชมป์ญี่ปุ่น สอง พิกัดรุ่น ฮิโรกิ มาเอดะนะครับ โดยรายการนี้ครับ จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง กำหนด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ ชกกัน ห้า ยกนะครับ โดยในไฟท์นั้นครับ เดชดำรงอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ ไมดะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ครับ อ่อนกว่า สาม ปี แล้วก็เป็นฝ่ายที่มีส่วนสูงมากกว่ากันถึง สิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ครูรงค์นี่แกก็ทักทายด้วยลำแข้งก่อนเลยครับ ลำแข้งขวา ลำแข้งซ้าย แจกทุกแข้งครับ ตอนนี้ เล็กกว่าสั้นกว่าร่วม สิบ เซนครับ แต่ก็ เดินเข้าหาครับ ไมดานี่อาจจะไม่ต้องพอจะรู้มาบ้างแล้วครับ ว่าคู่ต่อสู้นี่มีดีกรีเป็นแชมป์ของลุมพินีครับ ถึง สาม พิกัดรุ่นเลยนะครับ เจ้าตัวนี่เป็นแชมป์ญี่ปุ่นแค่ สอง เวท สอง รุ่นเองนะครับ เป็นแชมป์ New Japan Kickboxing Federation ในรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็ซูเปอร์แบนตัมเวทครับ ลงเดินเข้าหา เดินขู่กันเลยครับ อยู่เมืองไทยนี่ แฟนๆมวยจะ ตั้งฉายาครับให้ครูรงค์ว่าไอ้ตาดุครับ หวด ขวาเมื่อสักครู่ครับ มีแช่เลยครับ ไอ้ตาดุครับ เพราะว่า ตาแกพวก tiger eye ครับ ในตาพยัคฆ์ ก็ข่มขวัญได้ระดับหนึ่งแล้วครับ หมดล่างไปทีครับ ก็สั้นกว่าครับ กระดูกการผ่านมวยนี่ต้องบอกว่า เหนือกว่าญี่ปุ่นนี่เหนือกว่านักชกญี่ปุ่นนี่บานเตเลยครับ ศึกนี้นี่ น่าจะใช้ นวมของประเทศไทยนะครับ ไม่รู้เป็นนวมทวินเลยต้องดูโลโก้โอ้ยโดนครับโดน หมัดขวาไปทีครับ แล้วก็ทาง เดชดำรงครับเป็นมวยที่อาวุธหนักครับ หนักแรงครับ มีทุกลูกครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งนี่อาวุธนี่หนักหนักไปหมดครับหนักแรงไปหมดครับ ส่วนไมดานี่โอ้ยจังหวะนี้ครับดึงหลบแข้งของไมดาครับ จับในครับ ในก็มีครับโอ้ยมีศอกครับแม่ตวัดไปทีครับหน้าสะบัดเหมือนกันครับสำหรับไมดะ ไมดะนี่ก็เป็นมวยรูปร่างดีครับมีลูกเตะก้านคอเป็นทีเด็ดนะครับจังหวะฝีมือก็ดีครับชกในสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับ ก็สังเกตครับมี footwork ครับ มี footwork นี่ต้องโดนเนี่ยฮะมวยไทยพยายามทอนล่างครับเตะขา เอาให้ขยับหรือว่าเคลื่อนไหวตัวไม่ถนัดครับโดนอีกทีครับแม่โดนจังหวะนี้เตะลึกไปหน่อยครับก็โดนบริเวณกระจับครับ กรรมการก็ให้พักครับ ก็ไม่ตั้งใจครับ อะไรทางครูรงค์หรือเดชดำรงนี่แกเข้ามุมเลยครับ สำรวจกระจับเข้าที่แล้วอ่ะชกต่อครับยังอยู่ในยกแรกอยู่ครับ อันนี้ไม่เตะไม่เตะล่างนะครับเตะสูงครับเตะลำตัวมั้งแล้วครับ ครูรงค์ ขยับ หวดสูงไม่ทีครับแม่โดนแม่โดนหมัดอีกครับ โดนไปอีกทีครับ แม่รู้สึกจะโดนขวาทั้งแถบนะครับโดนไป สามสี่ ดอกนะครับก่อนหมดยกนะครับ หมดยกแรกไปแล้วนะครับก็จะเป็นยกที่สองครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับครูรงค์ ตามสไตล์ครับ ก็ดูว่า แม่น่าจะขู่ได้ครับ แล้วก็ แข้งขวาก็นี่เลือกเตะเลยครับเตะล่างเตะกลางลำตัวเตะสูงครับ เลือกเป้าออกเลยครับ เอาขยับทีนี้โอ้ยจังหวะนี้ครับแม่โดนช้อนหน้าไปเลยครับโอ้โห เผลอแป๊บเดียวไม่ได้ครับโดนช้อนหน้าเลยครับ ลุกไหวไหมครับ แม่หัวหนักครับพุ่งเหลาเลยครับเรียบร้อยครับ เดชดำรงครับ แม่แข้งขวาตีนเดียวครับช้อนหน้าแกงไปครับ เล่นเอาทางด้านของนักชกญี่ปุ่นครับไมดานี่แก ลุกไม่ไหวครับด้วยเวลาสามสิบเจ็ดวินาทีของยกที่สองนะครับ แต่ว่าเริ่มไปนิดเริ่มไปนิดเดียวครับก็ครูรงค์ก็หวดแข้งขวาทีเด็ดช้อนหน้าแกงเอาชนะน็อกไปแบบ เด็ดขาดเลยนะครับ ก็คู่นี้ครับรับชมจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แฟนๆมวยคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับ และก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากครับและก็แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ มาติดตามรับชมครับว่าคลิปหน้านี้จะเป็นใครครับแต่รับประกันว่ามันอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับ